สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม NEXTTO ในส่วนของการตรวจนับสินค้าค่ะ เริ่มจากไปที่ขีด 3 ขีดมุมซ้ายบน เลือกเมนูตรวจนับสินค้า วันที่เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ การตรวจนับเราสามารถเลือกได้ว่าจะตรวจนับก่อนเปิดร้าน ระหว่างวันหรือหลังปิดร้าน ในที่นี้เราจะเลือกหลังปิดร้านค่ะ ต่อไปกดที่ลูกศรสีเขียวเพื่อแสดงรายการสินค้า จากนั้นกดที่รายการสินค้าเพื่อใส่จำนวนสินค้าค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้เรากดติ๊กถูกมุมขวาบนค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของการตรวจนับสินค้าค่ะ